ลับมานะสามวันนี้ ตั๊ก การงานเป็นอย่างไร ไพ่ดีครับ The Star ครับกำลังเป็นดาวรุ่งครับคุณตั๊ก ระดับโลกระดับจักรวาลจัดมา เร็วเซ การ วันนี้จะได้โชคลาวไหม เดี๋ยวดูให้นะเจ้านะ ยังไม่น่าได้อะไม่ได้อะไพ่มันไม่ได้ไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมันไม่ได้เป็นไพ่เหรียญมันเป็นไพ่อะไรก็ไม่รู้ นะ นะ มันเป็นไพ่เมียน้อยขึ้นนะก็ไม่ได้อ่ะ นะ นะ เสีย เล่นไปก็เสีย เออเจ้าทั้งหลายคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เร็วเซ น้อง น้องแชร์ยังอ่ะเนี่ย ยังไม่ได้แชร์เลยน้องน้องแชร์ก่อน จัดของขวัญมา